เพื่อนๆคะลิศอยู่ที่ วงเวียนใหญ่นะคะ ตรงนี้เป็นถนนเจริญรัถค่ะ พามาใน ซอยที่มีแต่ของอร่อยนะคะ นี่ข้าวมันไก่นะ หมูสะเต๊ะเจ้าอร่อยค่ะ กล้วยปิ้งนะคะ นี่ร้านนี้ก็เป็นร้านเจ้าอร่อยอยู่หน้าเซเว่นค่ะ
แล้วไปท่าดินแดงยังคะเนี่ย
อะไรนะคะ
ไปท่าดินแดงยังคะ
ฮะ
จะไปไปท่าดินแดง
กำลังจะไปค่ะ เดี๋ยวนั่งมอเตอร์ไซค์ไปดีกว่าค่ะ
ใช่มอเตอร์ไซค์จะถึงเร็วกว่า
จะถึงเร็วกว่าใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ กล้วยปิ้งเจ้าอร่อยนะคะร้านนี้ ยี่สิบบาทเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้ค่ะนี่หมูสะเต๊ะนะคะ ไม้ละหกบาท
โอ๊ยทำไงดีผมขาวโผล่ละไม่อยากไปนั่งย้อมที่ร้านเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยอ่ะ
ไปมอเตอร์ไซค์ค่ะ จะพาเพื่อนๆไปที่ตลาดท่าดินแดงนะคะ ตอนแรกก็มาไม่ถูกค่ะ เดินเข้ามาในซอยนี้นะคะ ก็ กะว่าจะมาซื้อกล้วย กล้วยปิ้งร้านเมื่อกี้นะคะ ก็ถามเขาว่าไปยังไง เขาบอกนั่งมอเตอร์ไซค์เข้าไปทางนี้นะคะ ร้านห่อหมกร้านอะไรที่เคยมาถ่ายเขาบอกให้เข้ามาในซอยนี้ก็จะเร็ว ไปตลาดท่าดินแดงค่ะ เท่าไหร่คะพี่
สามสิบบาทครับ
ไปเลย ตรงนี้เป็นเจริญรัถหนึ่งนะคะ ขึ้นได้เลยไหมคะ เดี๋ยวซ้ายมาเจริญรัถสามค่ะ ลาดยาหกนะคะ ข้ามฝั่งมาลาดยาสิบเอ็ด แล้วถนนท่าดินแดง ที่ถ้าขากลับเราจะไปอนุสาวรีย์ชัยเนี่ยจากท่าดินแดงเนี่ยเราไปยังไงอะคะ
อ๋อไปไปทางนู้นเลย ข้ามข้าม
ข้ามเรือเหรอ อ๋อข้ามเรือถ้าไม่ข้ามเรือเหรอคะ
ข้ามเรือ ข้ามเรือไปก็จะเป็นสำเพ็งแล้ว
อ่าอ่าใช่
อ่า
ราชวงศ์ ถ้าเราไม่ข้ามเรือค่ะ <laughs> เรากลับมาวงเวียนใหญ่
ก็ประมาณนี้แหละ
<laughs> อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่าถนนอิสรภาพนะคะ เราอยู่ก็ถนนท่าดินแดงนะคะเพื่อนๆ ตรงไหนที่ของขายเยอะๆอะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจอดตรงแถวนั้นกัน สะพานนะคะสมเด็จเจ้าพระยา ถึงแล้ว แหมแดดดีจริงๆเลยวันนี้
เอาไปตลาดเลยใช่ไหม
ค่ะ แถวนี้ก็ได้พี่ อ่าตรงนี้มันจะเป็นสตรีทฟู้ดนะคะ
ใช่ใช่
ท่าดินแดงพลาซ่า
ก็จะเป็นท่าน้ำ
อ๋อ ตรงไปเป็นท่าน้ำใช่ไหมคะ อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ ตลาดเลย ขอบคุณค่ะ
ครับผม
นี่ ท่าดินแดงนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันค่ะ รอติดตามชมนะคะเพื่อนๆ